ยินดีต้อนรับสู่ นวัตกรรมทางการศึกษา มหาชนะชัยไลบรารี 24 ชั่วโมง โดยนางสาวปรัชนี นันทจักร บรรณารักษ์ปฏิบัติการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ความเป็นมาหรือความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรม ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นทำให้วงการการศึกษาในประเทศไทยจำเป็นต้องตอบสนองต่อความท้าทายที่ต้องเผชิญ ว่าเราต้องการรูปแบบการทำงานที่สามารถพัฒนาการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ 21 เพื่อที่จะสามารถจัดการศึกษาให้ตอบสนองต่อความต้องการของสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลง ดังนั้น ห้องสมุดประชาชนอำเภอมหาชนะชัย ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และแนวทางในการจัดการเรียนรู้ เพื่อก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างรวดเร็วขึ้นนั้น จึงได้ดำเนินการจัดห้องเรียนออนไลน์ ที่ใช้ชื่อว่า มหาชนะชัยไลบรารี 24 ชั่วโมง เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียนเข้าถึงข้อมูลทางการศึกษาได้ด้วยตนเอง เกิดความสะดวก เป็นประโยชน์แก่นักศึกษา ด้านการเข้าถึงข้อมูลอย่างรวดเร็ว เกิดแรงจูงใจในการเรียน และสถานศึกษาสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีคุณภาพ เหมาะสมกับการจัดการศึกษา ยุคฐานแห่งเทคโนโลยีในปัจจุบัน แนวทางในการดำเนินงาน เพจมหาชนะชัยไลบรารี 24 ชั่วโมง ของห้องสมุดประชาชนอำเภอมหาชนะชัย เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งในแอปพลิเคชัน Facebook ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตจำนวนมาก สามารถเข้าถึงข้อมูลหรือบริการของเราได้อย่างง่ายดาย เพจถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง การทำให้กลุ่มผู้ใช้บริการเข้ามามีส่วนร่วมกับการบริการของห้องสมุดประชาชนได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถโพสต์ข้อความ รูปภาพ วิดีโอ และอื่นๆ ลงบนโปรไฟล์ Facebook เพื่อแชร์ให้ผู้ใช้บริการได้ชมได้อีกด้วย ที่สำคัญยังสามารถพูดคุยกับผู้ใช้บริการ ถามคำถาม แสดงความคิดเห็น ความพึงพอใจ และอื่นๆ อีกมากมายตลอด 24 ชั่วโมง ช่วยให้สามารถพัฒนาหรือต่อยอดการให้บริการความรู้ หรือการบริการจากความคิดเห็นของผู้ใช้ได้อีกด้วย จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อให้ผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอมหาชนะชัย เข้าถึงการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างสะดวกและรวดเร็ว 2. เพื่อให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอมหาชนะชัย สามารถทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วและมีคุณภาพ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ 1. ผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอมหาชนะชัย สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองได้อย่างสะดวก รวดเร็ว 2. ผู้ให้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอมหาชนะชัย ได้จัดแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ โดยใช้ Facebook Page ทำงานได้อย่างสะดวก มีคุณภาพ และรวดเร็ว 3. ผลสัมฤทธิ์ของงาน จากการใช้ Facebook Page ภายใต้ชื่อว่ามหาชนะชัยไลบรารี 24 ชั่วโมงนั้น ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกในการเข้าถึงการเรียนการสอน ในยุคสมัยที่ใช้สื่อเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต ได้เป็นอย่างดี และผู้ให้บริการสามารถสร้างแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ เป็นช่องทางให้การบริการกับบุคคลที่สนใจ เกิดประโยชน์ทั้งผู้ใช้บริการ และประสิทธิภาพในการทำงานของผู้ให้บริการ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามเพจมหาชนะชัยไลบรารี 24 ชั่วโมงของเราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ